ยิ้มอย่างเซ
จิตวิญญาณเลย
ไปโรงเรียนแต่ละมื้อได้หยังมานี่
แต่ความรู้
อันนี้นี่วะ
เนื้อนี่
ไหนว่าเบิ่งดูบันทึกหยัง
นี่
คือมีรูปเขียง
บันทึกลับจากห้องขัง
ดีครับผมครับสวัสดีตอนแรงๆครับ ตำมะม่วงยามแลงครับผม โอ้แต่งตัวเท่แท้วะหมอนี่เบ้ยเกือบโบกดิ
เกือบบุกถอดแล้วเกือบบุก
เกือบโบกถอดละ
ฮ้อนเนาะ
โอ้ ไปโรงเรียนมานี่ เทสของแล้ววะเปิดเทอมใหม่ฮะ ฮะ เทสแล้ววะ เทสสุดเทสรองเท้าใหม่แล้ววะโอ้ ครับ เอาตำมะม่วงนัวๆแซ่บๆครับผม
ไม่เป็นไรอย่าไปใกล้มันอย่าไปใกล้มัน
พอดีนุชามอเตอร์ครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
มาจากทางอุเทนครับน้องแวะมาเล่นน้ำครับโอ้โหเล่นคุบไก่แล้วทางนี้ <laughs> โอ้มากับ
ลูกไทยบ้านนอกครับผมเคยเห็นไก่ครับ มันไม่ได้แม่มันจะจีก
ห่านเพื่อนดิห่านเพื่อนดิ
ขายแล้ว
ใครแล้ว <laughs> ตัด
นะครับนี่หันหน้ามานี่
หันหน้ามาหันหน้ามา
ครับผมครับผมก่อนครับผมก่อนครับผมก่อน
ครับครับผมก่อนเดี๋ยวซะเห็นเฮ้ยเห็นไก่แล้วว่ะดิเอาไหมเอากลับบ้านไหม
เอาไปต้มไหม
เอาไหม รอ เอาไปต้มโอ้รอลุงตุมตามก่อนเด้อ <laughs> ครับ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาครับมื้อนี้
ครับคือก่อนพี่น้องครับครับครับ
ตำมะม่วง คักคือเก่า กินตำมะม่วง กินตำมะม่วงบัณฑิตใหม่ครับผมฝีมือบัณฑิตใหม่ รอชมสิเป็นอย่างไรครับผม แซ่บๆขาเซครับ ในเน็ตว่าเซมาใส่ผงสูตรให้มันต่างหากเด้อจานหนึ่งถุงหนึ่งเลย
เข้าไป
<laughs> รถสวย
มีแนวห่างเห็นมองพานางสิคงดาวใจประสงค์หักเจ้าบ่มีเปลี่ยนไป
สูตรนายสีคอนครับผมให้นกเจ้าใส่แล้ววะ
ใช่แล้ว
<laughs>
ไปลงมา
ตำมะม่วงแซ่บๆครับผม
ไปไม่ได้ไปเด้
เอา662ไว้ให้ไผตามเน็ต
ไม่เสีย
ไว้ให้บักเสียวะ62
เอาตำตรงหกบ่
มาเด้อเหลือไว้ไง
มันมีหกเดียวเลย
<laughs>
อ๋อชม
โอ้รถสั่งงามเลยนี่เนาะเครื่องเสียงกระดังครับรายการครับ
โอ้
ตัด
นี่ ช่างตัด
อร่อยไหมครับช่างตัดอร่อยไหม โอ้
แจ๊ะแจ๊ะเลย
ได้การครับผมได้การ
แจ๊ะแจ๊ะเลย
ตัวครับได้นี่ ตัวจวดได้นี่สมัยหน้า เบิ่งลีลาการขับจักรยานบ่ธรรมดาแล้วนี่
นี่
ได้การแล้วนี่นะเนี่ย <laughs> นุชามอเตอร์ครับผมจัดทรงแต่งรถเฮ็ดรถทุกอย่างครับผมเฮ็ดรถห้างกลายเป็นดี
เห็นดีๆกันเอาก็ไปสิรถดีกันเป็นห้างเลย
<laughs>
มันจะมาว่ารถดีกันห้างซะดอก
ครับสนใจติดต่อนุชามอเตอร์ครับทาอุเทนครับผมครับ
ต้องตำเมิดลูกพี่ มันต้องตำหน่อยมันแซ่บ
นี่ครับ
คอย
ต้องมีตอนต้องมีตอนบ่มีตอนเนาะมีตอนบ่
ปลาแดกตอนบ่มีปลาแดก
บ่มีครับบ่มี
บ่มีอ่ะมัน
ตอน
ร้านค้าสิบ่ได้ขาย
บ่เพราะว่าปลาแดกตอนนะจ้ำเขากินไปแล้วช่วงเดือนก่อนช่วงโควิด
จำเขาแล้ว
<laughs>
แซ่บอยู่บ่เนี่ย
ฮะ
แซ่บอยู่บ่
ซิมแล้วเน็ต
โอ้จวดจ้าดแล้ว
ซิมดู
เนี่ยซิมดู
ขาดหยังหรือเปล่า
น้ำตาลใส่แล้ว
มะนาวนี่บ่ต้อง
ได้ยังมึงเอา
เปรียวจานไหม
ซิมดู
เป็นตาแซ่บเลยนี่ เห็นไหน จานอยู่พี่ดิ นี่
ประมาณ
บ่
พี่
อ๋อลืมไปเฮ้ยเดี๋ยวนี้ซื้อไป
จานแต่ง
แม่ครับ
น่ะ
นะ
แม่ทำอะไร
แม่น้ำอะไรเพิ่นแล้วเอาบายบายบายวันนี้
เดี๋ยวกิน
ไป
มากินตำมะม่วงไก่ฮอดไผ่ล้อมเลยน้องทรายกัน
โอ้มัน เฮามันไทบ้านนี่สุดยอดนะครับนี่
นี่ ครับผม เอาง่ายกินเลย บ่มีทีบ
อื้อหือ
ยอดเหรอ
จวดครับจวด
เสียจงไว้ให้ตัวตำได้นี่อันนี้ฮะ สูตรตัว
อืม
บายบายบาย
น้ำลายแตกเจ้า
กินสมยามแรงครับผมนี่ของแท้มันต้องตอนใหญ่ๆแบบนี้ครับ
คักคักคัก แห้งเนาะ ทำกันทำกัน
สุดยอด
มาหลับขึ้นไปกดน้ำไป
เดี๋ยว
จักดอกแล้วมันนี่
เดี๋ยวรถมันเมา
ขากเนาะ ตัดอร่อยไหมครับ
แซ่บไหม
แซ่บไหมแซ่บ <laughs> เส
ไม่บอกว่า
เฮ้ยเลิกเรียนมาล่ะ ตาเบิ่งเช็คตาดูเช็คตาดูตาคือปื้อแต่ว่า <laughs> ขี่รถตากแดดโอ้ไม่
รถตากแดด
มาไกลมาไกล
เขาอ่ะ โอ้
มันเป็นสู่
นักเรียนเลิกเรียนมาต้องมาเช็คสื่ออยู่นี่ก่อน
อยู่ ด่านแรกเลยหน่อยเนาะ
<laughs> ด่านแรกด่านแรก
ใส่ขึ้นบ้านบ่ได้
<laughs> ก่อนไปโรงเรียนก็ลงมาเช็คชื่อก่อนอย่างไป
เอา ขนาดนั้นเลย
เซ็กซี่มาเบิ่งใครอยู่นี่
คุณเสียบ
<laughs> ถือมีดไปยังวะนะ
เอามาอย่างมีด
โอ้
พอเศร้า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 จิตบิน ไปเนาะ
เว้ยบอสห้านี่เดี๋ยวคันสี่บอลทัน
เออ
มันใส่เลยสตาร์ทปึ๊บ
ตัดมาสตาร์ทรถให้ดูหน่อย
ยึดเลย เขาเขียนนิ่งไว้ปึ๊บมันก็ย่างออมไป
ทำอะไร
มันปีนขึ้นแล้วก็สตาร์ทปึ๊บมันก็
ตำรวจ
ทำรถเหรอ
ยึดเลยใส่เลย
จะตอนไม่ติด
ฮะ
ตอนไม่ติด
ปีน
สตาร์ทไม่ติดโอ้สตาร์ทไม่ติดมันเป็นอะไรดูดิ ดูดิทำไมถึงสตาร์ทไม่ติด โอ้ลูกสั่งอีดีว่ะ
ตอนไม่ติด
สตาร์ทไม่ติดไปดูดิมันเป็นอะไรไปดูดิ เติมลมหรือยังสตาร์ทไม่ติดนะ
มันไม่ติดอะไร
เออสตาร์ทไม่ติดดูเป็นอะไร ไป
ไม่ติดไม้ อุ้ย
อุ้ยอุ้ยอะไร
อะไรนะ
อะไรอะ <laughs> <laughs> ได้การครับ น้องไนตัสครับผม ลูกช่างนูซาครับผมได้การ เอามาเน็ตไหม ลองมึงลูกบัน
ว่าไปพี่
ออก
สูดซีดสูดซีดขนมในตู้เย็นนะ
อ้ายยังออกดังเมื่อกี้นี่ <laughs>
ขวดน้ำมัน
อืม
ปลา
เพชรอ่ะ
มีข้าวเหนียวใส่คุยเลย ตอนเที่ยงกินต้มมาม่าตอนเที่ยง <coughs> แซ่บเสย
ไปต่อไป
ไป
หมดแล้ว
ดื่มน้ำตามมากๆเชเอาได้ระบ่ได้ระบ่ ฮะเอาได้ระบ่นี่
บอกเราจะตำหลาย
<coughs> เชเอาได้ระบ่นี่โอ้ตาคืออยากเหยียบเนาะ <laughs> เฮ้เอาแก้ส่วงใส่นี่เน็ตเอ้ยเชนี่
ลอง เอาบอกคำนี้ให้
โอ้ยเขาใส่บ่วงใส่สอมมันบ่แซ่บ
มาค้ำตาไว้นี่นะ
ว่าข้ามตา <laughs> ไม่ตะเกียบข้ามตา
ยิ้มนี้ ยิ้มยิบ
ยกห่ายกห่า
มีโกนใครหัวเลย
<laughs>
ค้ำตาไว้วะ
ให้แม่เน็ตเปลี่ยนสุดไหมหาแนวกินแรงไหม
เออชิมเมื่อเปลี่ยนจุดแล้วนี่ใช้ชุดนักศึกษาไปได้เลยนี่
ไป ใส่นักศึกษาก็ได้มันจังหมาน เบิ่งครับสีคอน ถือเบ็ดลงน้ำแล้ว
ไม่ใช่ฟัง
เน็ตเอาเข่าติดดังก็ได้นะเน็ต
อะไร
เข่าติดดังลงไปมุดเอาเลย
คือหน้ามันไหลโถนี่วะ
ไม่ใช่ฟัง
เฮ้ยน้ำไหลผ่านท่อหรอบ่ โอ้ไป ตึกกระดุ้งได้หรอบ่
มีน้ำอยู่ครับพี่
นี่น้ำหน่อยเดียวหน่อยเดียวขามได้อยู่ โอ้ใกล้สิได้ตึกกระดุ้งแล้วครับผมน้ำปิ่มท่อเฮ้ยขอลูกคอกป่ะ
ปลาขาว
ฮะ
ปลาขาว
บอกเราว่าลูกคอก
เมื่อวานไปแก่ได้กบพ่อของเมื่อวานไปค่ะสองคน
แกกับไอ้คานแกแย่งวะ
เออขึ้นเราไปก็เอออย่าไปน้ำมา
มันคือไปทางนี้วะ
เอ็นบ่พิวอะไรเนาะ
อืม
เดี๋ยวเราไปเอาเบ็ดก๊อบมาอยู่จากมือ
นี่ได้นี่ขึ้นไปนี่
อืม อืม
แต่มันบ่มีเหยื่อในเน็ตเบ็ดหลังนะ
มันเงียบปอบอก
บ่มี มันมัดทุ่นไว้ไหม
เห็นปะ
บอกก๊อบอยู่ว่าเดี๋ยวไอเอามาใส่ได้ว่ะถิ่มไว้อยู่บ้านตูเซียนเด้
คือเสียงมันเงียบปอมวะ มีปอมันตีเหล่นนะมันยังเห็ด เอาบรรยากาศ
บรรยากาศพอได้
เอาเลย
เมนูกินแรงย้อนเด้
หัวม่วน
ไรวะ โอ้ไทยสายพีอีตีพูแล้วสุดโคกพูแล้ว
ต้องเอาคันน้อยมาตีคันนี้อย่างนั้น
ผมบ่เป็นคันตีเวทนี่
อืม
อุ้ย
เดี๋ยวรถมาเชียงคุณไปเอา จังหวะแรงๆพอดีไอคอน ดี
ปลาน้ำ
เลี้ยงนะนี่ 4:30ละ
ปลาน้ำไหลแบบนี้
เออ ไม่เป็นเสียงนี้
โอ้น้ำไหลผ่านท่อละ
มันทำมาปิ่ง
โอ้
นี่ไง
ฮะ
เรียบร้อย
ร้อย
นี่ไปไกลนี่
โอ้ตำน้ำผัก
วางมันก็เอา
สุดนี้เลยเน็ตลงไปมุดน้ำรถ มานรถแล้วนี่
พี่เมื่อวานนี้ กบตัว
กบฮะได้ตัวหนึ่งวะ
เก๋มา
แก้มงใด ที่เขาเคยไปแก้
สะโค้งฮะบ่อันนั้นบ่ได้
บ่ได้วะ
บ่ได้มีคนมาเอาแล้ว
โอ้ เออ
ซ่านี่นะ บ่ถิ่มขยะฮะ
โอ้สะกบหลายๆฮะ
น้ำบ่น้ำก็บ่ปานใด แก้ขึ้นที่ได้เอาตาขึ้นกบโดดต่วยต่วยโอ้วะ
หวกได้หลายบ่หวก
ลาย ฮวกอะหยังวะตัวลายๆน่ะ
บ่แม่นหวกกระตู่บ่
บ่แม่นอันเลาว่าอะหยังวะ
<laughs>
ไม่กี่ตะปะ
เออ
โอ้ กินได้คือเก่าบ่
เอามาหน่อยหนึ่งเมื่อวานนี้เอามาถามเขาเขาว่ากินได้เขาว่ะ ไปเอาเฮาเพิ่นว่า ไม่ตั้งหลายเนาะ นี่มีแล้ว
คือ
มันตื่น
ครับก๊อบอยู่มันเลาะแล้วนี่เนาะ
ไม่ใช่ประกอบ
ไปเห็นงานได้ป่าจีน
งานแล้วเนาะ
ลงไปพร้อมพี่เดียวเด้
โอ้
อยู่กรุงเทพตอนนี้
เอาครับ มาลุ้นกันนะผมสิมานบ่
เบ็ดก็ให้ขนาดเบ็ดเพิ่น
<laughs>
มักแต่กบแหล้วเบี่ยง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 
ใจดีเนาะ
อันงูเว้ย มืดละ ตื่น จวมบ่ม่วนเลย
มันก็จม
น้ำเริ่มไหลครับเบิ่งมาลุ้นปลากันลางเทื่อปลาข่อลงมาครับผม ขอลงมากัน
เฮ็ดปลาค้อนเลย
<laughs> หนึ่งเด้เนาะน้ำจิ้มห่อผักบาดนี้เฮ้ย
โตส่ำแขนนี่เนาะ
น้ำลายไหลล่ะ เฮ็ดน้ำจิ้มแซ่บๆห่อผักหลายๆไป ห่อข้าวปุ้นเข้าไปบาดทีนี้
เป็นญ้อนข้อยมายืนคุมหรือเปล่านี่ข้อยบ่ได้
บ่ได้กดดันได้บ่
ฮ้าย ข้อยแค่มาเบิ่งซื่อๆ
ไปบ่มี
บ่มี
นะ
ต้องผู้ละหลังนี่ย่างยายกันไปเนาะนี่หอมคลองนี่
บ่อนอันนะฮะ
ไหน
คลองที่อันนั้นนะฮะ
บ่อนที่เคยสูบฮะ บรรยากาศทุ่งนาครับ
จั่งซี้แหละเบ็ด
ยามแลง
สิเลาะอยู่ดอกมื้อนี้มันยังเฮ็ด
เหยื่อเด้ซะ
นี่แหละ
อ๋อ นี่ครับ บักพริก สีคอนปลูกไว้งามขนาดครับผมบักพริก อ้อกินกับสมเนื้อเด้เนาะ กินกับก้อยค่าขนาดแล้วนี่ โอ้ยครับมาหุ่งอย่างนี้คอนฮอลแลนด์นี่บ่
ฮัตตี้อะเฮ้ย
บ่
เขาเล่นตายไปแล้ว
ตายเมื่อไร อ๋อใบกะเพราม่วงครับ โอ้ยถ้าเสียดกับเขานี่ ก็ต้องไปซื้อเลยครับผักอยู่นี่ ผักอีตู่ครับผม สุดยอด พริกก็งามขนาด ยิ้มอย่างเซ
จิตวิญญาณเลย
ไปโรงเรียนแต่ละมื้อได้หยังมานี่
แต่ความรู้
อันนี้นี่บ่
เงอนี่
ไหนว่าเบิ่งดูบันทึกหยัง
นี่
คือมีรูปเขียง
บันทึกลับจากห้องขัง
เซเช็คตาดูเช็คตาดูโอ้โหแดงเนาะขี่รถตากลมบ่ได้กัน
มีคนบุ้งหลายหมอ
รูปหยังอันนี้
จัก
โอ้คล้ายๆแบบเรียนมาแต่ละมื้อนะได้หยังแม่นบ่บันทึกไว้
นี่แหละเออนี่แหละ
เอาไว้ให้แม่เบิ่งบ่แลงมา แม่ถามไปเรียนมาได้หยังลูกบ่
เยอะแยะ
เยอะแยะ โอเคครับผม เช็คชื่อหลังเลิกเรียน <laughs> รอบแรกบ่สะใจบ่เส โอ้รอบสองตัวนี่ สูตรใด
จัก
ใส่ของน้ำมันพืชบ่ โอ้
น้ำปลาน้ำปลา
พอแล้วสิรสดีรสดี เทรสดี
จะไปปรุง
น้ำตาลลงไป โอ้ยทาปรุงก็ได้กินขาด ปุ่นเนาะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เบาได้เบาสิ <laughs> ปลาแดก
ใช่ปะ
เด้ ขึ้นนะ
ลืมเขย่า
มีใครเอาก่อนดื่ม
อายุมันโตอยู่ไหน
หมดแล้ว
ยัง
ใส่ อ๋อ <laughs> อร่อยนะแม่ <laughs>
ใช่ไหม
หันมาทางนี้เนี่ยพัดลมมา
พอแล้ว
พอละโอ้ จะแซ่บให้มันอยู่ กินเผ็ดบ่ได้อนุบาลมาเลย
บ่ได้บ่ได้
เป็นอะไรเซข้างกินทั้งไห เผ็ดอนุบาลแล้วเลยดิเซ
มันฮ้อน
ฮะ
มันฮ้อน
เออก็ใส่อยู่หันแล้วเสือแขนยาว <laughs> เดี๋ยวเน็ตเมื่อเปลี่ยนสุดแล้วมันสิลงไปล่าปลาละ มาแล้ว
ต้องเพชรอยู่ใส่
บ้านตูเซียน ลังหม้อหุงข้าวอ่ะ
เอามาเมื่อซองค่ะ เอามาเมื่อซอง
มันมีบ่มีเหยื่อปลอมบ่มี
นี่ มันบอกเอาเบ็ดโมโคมันต่อมันกินของข่อยว่ามันบอก บ่ได้